เพื่อนร่วมงานในฝันที่ใครก็อยากทำงานด้วย หนึ่ง มีน้ำใจ เพื่อนร่วมงานที่มีน้ำใจอยู่ใกล้ใครใครก็ชอบ เพราะเขาจะไม่นิ่งดูดาย ถ้าในเรื่องงานเกิดมีเวลาเห็นเพื่อนทำงานไม่ทันก็ไปช่วยแบ่งเบา เห็นเพื่อนเขามีปัญหาก็ช่วยหาทางแก้ไข เห็นเขาช่วยทำอะไรกันอยู่ ก็ไม่ได้นิ่งดูดายเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยช่วยกัน ส่วนนอกเวลางานความมีน้ำใจก็สามารถทำได้ เช่น ช่วยกดลิฟต์รอ หรือเปิดประตูแล้วก็ช่วยจับประตูไว้ไม่ไปชนคนข้างหลัง หรือเวลาทานอาหารร่วมกันก็ช่วยกันออกช่วยกันแชร์ น้ำใจนั้นอยู่ข้างใน แต่คนมีน้ำใจใครอยู่ใกล้ก็พลอยทำให้ชุ่มชื้นชื่นฉ่ำกับความมีน้ำใจ สอง ไม่สร้างปัญหา คนที่เจอหน้ากันเอาแต่ปัญหามาให้ เจอหน้าทีไรมีแต่เรื่องดราม่า แรกๆเพื่อนร่วมงานก็ก็ไม่ว่า เพราะคนเรามันย่อมมีปัญหากันได้ แต่ถ้าบ่อยๆเข้าเจอหน้ากันทีไรมีแต่เรื่องทะเลาะกับสามีมาลูกติดยา เมื่อเช้าก็ตกบันไดเขายืมเงินไปจ่ายค่าไฟหน่อยเพราะโดนตัด เจอแบบนี้ประจำใครล่ะครับที่เขาอยากจะอยู่ใกล้ เพราะเจอหน้าทีไรก็มีแต่สร้างปัญหา หรือพอมีโปรเจกต์หรือนโยบายใหม่ๆเข้ามาก็เอาแต่บ่นด่าว่าทำไม่ได้ทำยากไม่ได้อยากทำเลย ทั้งๆที่ยังไม่ได้พิจารณาหรือว่าลองทำอะไรดูเลย คนสำเร็จพอเจอปัญหาเขาจะพยายามหาคำตอบให้ได้ ส่วนคนล้มเหลวต่อให้ให้คำตอบไป มันก็ยังกลายเป็นปัญหา สาม ไม่ดูถูกคน ในที่ทำงานจะมีการแบ่งสายงานการทำงานแตกต่างกันออกไป มีทั้งสายบังคับบัญชา มีทั้งสายปฏิบัติงาน คนร่วมงานที่น่ารักคือคนที่รู้จักให้เกียรติคนที่ทำงานด้วยกัน ไม่แบ่งชนชั้นแบ่งฝ่ายจนเหมือนไม่ได้อยู่โลกเดียวกัน ต่อให้เป็นแม่บ้านหรือว่ารปภ.ก็คือคนเหมือนกับคนทำงานในตำแหน่งอื่นๆเช่นกัน พูดคุยกับเขาอย่างเป็นกันเองให้เกียรติปฏิบัติต่อกันในฐานะคนที่ร่วมงานที่ดี ไม่ว่าจะตำแหน่งสูงต่ำหรือมีเงินเดือนมากน้อยต่างกัน แต่ในที่ทำงานทุกคนต่างก็มาทำงานเพื่อหาเลี้ยงตนและหาเลี้ยงครอบครัวเหมือนๆกัน คนที่มองคนอื่นต่ำมาจากความคิดที่ไม่ได้สูงกว่าใคร ต่อให้ตำแหน่งหรือรายได้สูงแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะดูถูกใครให้ต่ำกว่า สี่ ยินดีกับเขา เวลาที่เพื่อนได้ดีมีความสุขก็ให้ยินดีกับเขาไป ทั้งคำพูดและแววตาเนี่ยให้มันออกมาจากใจ ไม่ใช่รู้สึกอิจฉาหรือคิดว่าธุระไม่ใช่ เพื่อนแบบนี้จะได้ใจผู้ร่วมงานครับ และให้เป็นคนจริงใจไม่ใช่แค่ชมเขาต่อหน้าและลับหลังเท่านั้น แต่ยังกล้าตักเตือนเพื่อนถ้าเห็นเขาทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง โดยไม่กลัวว่าเขาจะโกรธ และเป็นคนที่ไว้ใจได้ตลอดเวลาทั้งต่อหน้าอย่างไรลับหลังก็เป็นเช่นนั้น ทำให้เขาไม่ต้องระแวงระวังว่าลับหลังเราจะไปพูดอะไรที่มันไม่ดี คนแบบนี้ถือว่าคบได้ ใครที่นินทาคนอื่นให้เราฟังเมื่อลับหลังขอให้เชื่อว่าเราน่าจะเป็นเหยื่อรายต่อไป